สวัสดีพี่น้องปองไปผู้ติดตามทางเพจ เฟซบุ๊ก เซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์แนวรอตลาดหนองหินก็นะเมื่อนี้ สิไปขอนแก่น เวเบิ่งตลาดหนองหินจักหน่อยก่อนพี่น้องอยู่ใน อยู่ในวัดซีหนองหินนี่ละติดกับศาลเจ้า นี่นะพี่น้องย่างเข้าไปตลาดบักใหญ่บักตีก็ของของกินของใส่หลายหลายพี่น้อง อืมเพิ่นเป็นเทศบาลแน่ตลาดเทศบาลหนองหินพะนะวะ ไอ้ดีบ่ป้า
เรื่อยๆหน่อยอ่ะอ่ะเอาลงเวทลงไหลให้เลย
<laughs> เป็นปลาตรงเอียงคนนี้นะ
ค่ะ
เออจะจำเขาได้บ่ไหม
เอาเราพูดพูดได้เอาเรามา
<laughs> ให้ไปคิดอยู่บ้าน <laughs> จำได้บ่เนาะปลาตรงเอียงนี่จำกันได้บ่เนาะเนาะ
แหม บอกบอกนะจะเกินแล้ว
<laughs>
ลงไหลไปเลย
เออลงลายไปเลย <laughs> ป้าดงเอียงตลาดหนองหินครับผม เข้ามากับเป็นน้ำเป็นขนมพี่น้องคุณนะโอ้แนวอยู่แนวกินเพิ่นไล่ ขนมกะไล่ ทางคุณเป็นกับเขาพี่น้องพวกกับเขาตักใส่ถุงไว้ก็มีตักสดๆใหม่ๆก็มี โอ้ขายดีจังเด้อลูกค้านะวนบินวนบินอยู่ ทางที่เป็นปิ้งลูกซีน คุณนะเจ้าจำเขาได้ปะ
เสียงที่จำบ่ได้
<laughs> ค่อยมาหนังค่อยมาสำรวจเจ้าขายได้จากแสนแล้วนี่นะอื
ก็จะได้แสนเดียว
มขายดีขายดีบ่นี่นะ
จะได้เงินพันเดียว
โอ้ ป้าเจ้าเห็นหมอบักใหญ่ซุมือทั้งนี้ติ
เฮ็ดขึ้นนี่ล่ะซุมื้อเฮ็ดตามนี่ล่ะแต่เฮ็ดมื้อละหาอย่าง
ขายเบิดซุมือ
ขายไปซุมื้อมาอย่างนะ
ป้าดว่าจะไปขอนแก่นเขาเลยแวะหน้าไหวก่อนนะวะ
เออทำไมเออเดือนจำบ่ได้ไหม
<laughs> เฮ็ดเป็นธงในธงเท่าไหร่นี่นะ
ถุงละสามสิบบาท
ธงละสามสิบบาทจ้า อืมคุณน่าขายจากหัวนะ
ดูเวลา ขาจากขาจากหมู
หมูติ
หมู
อ่ะเมื่อนั้นก็เห็นหัวนะ
มื้อนี้บ่มีงัวมื้อนี้มีแต่หมู
เออหมูติมื้อเนี่ยโอ้ยเจ้าก่อตาเงินมาไว้มอขอยให้ขอยไปกันดอก <laughs> ไทยของว่านเนี่ยเด้อครับไทยของว่านเนี่ยเด้อ โอ้ยว่านจะจอยมันนะเป็นตาแซ่บจังถ้วยเท่าไหร่ครับนี่นะ
ถ้วยละสิบห้าบาท
ถ้วยละสิบห้าบาทจะแถมถ้วยน้ำบ่จ้ะ
แถมจ้าแถมน้ำหวานน้ำกะทิ
โอ้แถมถ้วยพร้อม แถมซ่อนพร้อม <laughs> ตลาดหนองหินพี่น้องโอ้ของว่านเป็นตะกินเก่งพุ่นนะ ถุงได้ถุงเท่าไหร่นี่นะ
ถุงละสิบสามจ้ะสองถุงยี่สิบ
ถุงละสิบสามทองถุงยี่สิบห้าจ้ะ โอ้ขายผักกะหลายหลายพี่น้องจักสิไป ว่าหลายเจ้าสนุกเรียกเด้อ ผักนางอ่างงาผักมีตีใบพุ่นนะ หลายเก่งเป็นตลาดใหญ่พี่น้องพุ่นนะ มุมนี้เป็นเห็ดเห็ดกะลายเห็ด เห็ดสนุนเห็ดกระด้าง เห็ดนางฟ้านางลมบักอึบักหน่อยบักบวบหลายอันพันยางพี่น้องพุ่นนะโอ้หลายเก่งหลายเก่งอืมอันนี้ประเภทเคียงใส่ในขัว เคียงปรุงในขัวพี่น้อง มาหาดหลายจังเด้อพุ่นนะ โอ้สองเจ้าประสันกัน ปลาเด็กขี้ละมีเบิดพุ่นนะ อืมหลายจังพี่น้อง มุมนี้เป็นปลาทูครับปลาทู ปลาทูกระส่องฟากฟัง ฟังนี้ก็มีฟังนี้ก็มีโอ้ยสนุกเรียกสนุกเอาตลาดบางใหญ่หนองหินให้มาเด้อ โอ้เคียงหมูใส่ตู้ไว้อย่างดีพี่น้องทึกหลักอนามัยเก่งพุ่นนะแหกยางดี โอ้สมกับเป็นตลาดเทศบาล
ให้ผัวกินเลย
สนุกเรียกเด้อ หมูนี่ปลาเผาพี่น้องปลาเผา นี่ก็ปลาเผาสองฟากฝั่งนะครับผม พุ่นนะ แนวอยู่แนวกินหลายจังพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะทางบัก อืม อันนี้อันนี้หมูหรือเนื้อครับนี่นะ
เนื้อค่ะ
เนื้อค่ะอืมพี่น้อง ต้มหมูพี่น้องบักหอยปูปูดินดาวดาวอยู่ อืมอันนี้หอยอย่างครับนี่นะ
เป็นหอยจูบจ้าหอยขม
หอยจูบจ้า อืมหอยจูบรักไม่รักก็จูบค่ะแกงหน่อไม้โอ้ต้มหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ไรติครับหน่อไม้ฮวก
จ้าหน่อไม้หวกหน่อจูบ
หน่อไม้ฮวกจ้า ปลาแดดเดียวจ้า โอ้ขนมจีนขนมจีนเจทิพย์จ้าโอ้สวัสดีครับผม <laughs> ขายดีบ่ครับเจ
ขายดี
ขายดีเป็นในน้ำเททาเลย
มานี่มานี่มานี่เที่ยวก้อนเที่ยวดีค่อย
บ่ได้หนี
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ลืมซื่อๆ
เบิ่งเที่ยวนี่หนีบ่ได้ดอกเที่ยวนี่นะอ่ะ
<laughs> โอ้ยว่าเอาดอกป้ามันต้องเอาดอก
เนี่ยมึง
<laughs> คุณน่าเหล่าเสียของให้พี่น้อง ขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณครับ